สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจ Five Nights at Freddy's กันนะครับ เริ่มจากห้องนอนของเพื่อนผม นี่ไม่ถือเป็นการ เออเขาเรียกการละเมิดลิขสิทธิ์ของเพื่อนนะครับ ลุยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในห้องแล้วนะครับ แต่มีใครบางคนจุดไฟไว้นะครับ เพราะงั้นผมต้องเอาไปเอาที่ดับเพลิงก่อนนะครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงห้องของที่ที่มีเอ่อถังดับเพลิงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเอาถังดับเพลิงก่อนนะครับ อุ้ยทุกคนมันมีคนอยู่ในนี้ เอาไม่มี ตะกี้ผมล้มนะครับ พอดีตกใจมากไปหน่อย แต่ตรงนี้มีชุดสปริงล็อกด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องเอาถังดับเพลิงก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้ถังดับเพลิงมาแล้วนะครับ อุ้ยมีคราบเลือดด้วยทุกคน ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ห้องอีวานเพื่อช่วยเพื่อนของผมก่อนนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดับไฟก่อนฟูโอเคครับ เรากำลังดับไฟอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ดับไฟช่วยห้องเพื่อนได้สำเร็จนะครับ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยทุกคน เราไปดูกัน ในตู้เสื้อผ้าของเพื่อนอาจมีสมบัติลับอยู่ซ่อนอยู่ก็ได้ชเวฟเฮ้อุ้ยทุกคนผมสะดุ้ง เดี๋ยวผมเปิดเปิดให้ดูก่อนอู้หูทุกคนมีตัวประหลาดอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมรีบออกไปก่อน
สวัสดี
ผมออกไปก่อนนะครับทุก
ครึกครึก
คือ
เปิดสต็อป
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ของเต็มไปหมดแล้วครับ น่าจะเป็นห้องของยามครับ และข้างหลังก็มีหุ่นด้วยครับ โอเคครับ ทางนี้มีสองท่อนะครับ อุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยแขกทอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ โอเคครับ ทุกคน ตอนนี้ผมมาอีกห้องหนึ่งนะครับ ตะกี้มีตัวจิ้งจอกพังมารังแกผมครับ
เจ้าหนูอยู่ไหน
อุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยแขกทอด ตรงนั้นมีหุ่นด้วยครับ แต่
เออ
ทำไมมันมีหุ่นตัวเดียวเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ จริงๆ ตรงนี้มันต้องมีหุ่นสองตัวนะครับ
สวัสดี
โอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วย Toy Freddy มา ไม่ ผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมทิ้งถังดับเพลิงไปแล้วนะครับ
ทิ้งถังดับเพลิงไปแล้ว
เออตรงนั้นก็เป็นเฟรดดี้กับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีทอง น่าจะเป็นบอลล่า แล้วก็มี Hand Unit อยู่นะครับ Hand Unit เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วย อันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ Hand Unit ตื่นออกมานะครับ ตอนนี้มีหุ่นบอลล่าสีทองและ
สวัสดี
Funtime Freddy ส่วนผมก็ลองกดปุ่มนี้โว้ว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 
ติด โอ้ย บอลบอลใครทำเราเนี่ย
หนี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 ครับ เราต้องรีบหนีความผิดนะครับไปก่อนนะครั
ใครทำฉันเร็วที่สุด
บ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ตรงนี้ ผมกำลังหนีอยู่นะครับเข้ามาสินี้ เดี๋ยวผมต้องหนีนะครับโอ้
เร็วที่สุด ใครทำฉัน
เข้ามา เข้ามาในกล่องนี้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆว้าวว้าวตอนนี้เราตกลงมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามืดมากเลย ว้าวตรงนั้นมีเพชรด้วยครับ แต่ผมจะขึ้นยังไงดีครับเพื่อนๆ
ตึง
โอ้ ตรงนั้นมีประตูครับรอไปกัน ตัดตัดภาพออกไปข้างนอก
เฮ้ยบักเกเกอรี่ คนที่ทำฉันอยู่ไหนบอลบอลได้ยินมันไหมแกได้ยินข่าวว่าแกหูดีใช่ไหม
ได้ยิน ได้ยินได้ยิน มันเป็นเด็ก
มันช็อตฉันทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นมันไม่รู้ปุ่มนะ
ไปตามหาที่อีกห้องหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวมีกล่องอะไรไม่รู้ นี่
เข้าไปกันเถอะ
โอเค เข้าไปดูเออเออโอ้ยเอ้ยเจ็บจริงๆ ใครสร้างหลุมไว้ในกล่องนี้เนี่ย หรือว่ากับดัก
ฉันว่าต้องเป็นพระเพชรแน่เลย
เหรอ
เอาล่ะ แล้วรีบออกไปข้างนอกกันนั่นน่าจะเป็นประตู
โอเค เอ๊ะ
ตัดภาพมาที่เกเกอรี่
เฮ้เฮ้ฮะอะอืมเจอแล้วบักหนูอ้าเพ่งโอ้ยปุดหล่นแกะแกะแกะอืม
นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห หุ่นเละเป็นชิ้นเลย พระเจ้า
เจ้าหนู
ว้าว
ตึกตึกตึกเอ้อเข่ง
ทุกคนหุ่นเละเป็นชิ้นเลยครับ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว ผมก็เกือบโดนงับไปด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่โดนหรอก มันน่ากลัวมากครับทุกคน
ครึกกึกกะกะกะ
เสียงอะไรนะครับทุกคน
รวมร่างกันเรียบร้อย
มันกลายเป็นอเวนเจอร์รวมร่างกันแล้วครับทุกคน เราต้องหนี พระเจ้า ตึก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  ทุกคนผมนี่อะทุกคนจำห้องนี้ได้ไหมที่มันมีคราบเลือด หุ่นหายไปแล้วครับ เขาหายไปไหน เพื่อนๆช่วยผมตามหาหน่อยสิครับ
ฉันอยู่นี่ครึกครึก
โอ้พระเจ้า
อยู่นี่ไง
เอ่อ คุณเป็นใครครับ
มาให้จัดการด้วยฝีมือฉันสิ